ทั้งหมดแถวตรง
บ่แม่นนางซื่อเด้
ตรงหน้าวันยาฮัท
ปรบมือต้อนรับคณะกรรมการ ท่าน
ครับผมพลสรวินนามวงศ์
นายอำเภอเฮา
ได้นำชุดชลบ
พวกเรายื
ตำบลดงสวรรค์
นพันจำ
จำนวน
ดงสวรรค์
ต่อไปพบ
ตัว ตบแห้งๆ มันเสียงปรบมือจะได้ชุ่มฉ่ำไปยังหัวใจของท่าน นายอำเภอของเราจะได้รางวัล ไม่ที่หนึ่งที่สองที่สามก็ชมเชย แรงแรง ครับผม ยินดีต้อนรับท่าน ประธานคณะกรรมการ สู่หมู่บ้านโนนธาตุพัฒนาตำบลดงสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูของเรานะครับ อีกรอบหนึ่งครับดงสวรรค์ ทำความดี ปรบมือรัวๆอีกรอบหนึ่ง ตบเอาคะแนน ขอกำลังพี่น้องบ้านโนนธาตุพัฒนาปรบมือให้คะแนน ตามที่เราซ้อมมา5 ครั้งเอามาแล้วเราหมุนตัวมายืนก่อนยืนก่อนรอท่านเจ้านายท่าน
ทางท่านนายอำเภอนากลางนะครับท่านเตชิตทรงบุญศักดิ์นะครับก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณกิจกรรมบ้านโนนธาตุพัฒนานะครับพร้อมทางคณะนะครับโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนากลางได้จุดธูปเทียน ที่ทางท่านนายอำเภอนะครับได้เปิดกลวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
แม่บ้านมหาดไทย พร้อมคณะกรรมการ ประเมิน ทุกท่าน กับผม นายสายชนยีศรี กำนัน ประจำตำบลดงสวรรค์ มีความยินดี ต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินผล การดำเนินงาน โครงการหมู่บ้านยั่งยืนนายณรงค์ฤทธิ์จันนาวา ท่านที่3ครับโอกาสนี้
มาเที่ยวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมาไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งบอกให้ไปอ้อมค้อมต้องเป็นประโยชน์ใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรก็รักแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงวันให้รีบโทรมา
เมืองดินดำน้ำดี เมืองคนมีคนมั่ง เกษตรสมบูรณ์พูนรั่ง คือจั่งเมืองฟ้าอยู่เทิงดิน สิเป็นแนวใดกะขอไขแจ้งแถลงเป็นกลอน เพื่อสิได้เห็นคุณค่าว่าดงสวรรค์บ้านหล้าดีแท้ดอกจั่งใดเด้อพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ดงสวรรค์บ้านเฮา ดงสวรรค์คนเก่า เล่าไว้ว่าเดิมเป็นป่าอันสมบูรณ์ บั นทานผู้บุกเบิกอพยพตั้งเรือนชานจากถิ่นฐานเมืองเลย สร้างชุมชนหนองบัวลำภูเลื่องชื่อ คือจังหวัดคนประชาสา
เตชิตทรงบุญศาสตร์นะครับนายอำเภอนากลางประธานคณะตรวจติดตามนะครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ให้ตรวจติดตามกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับ นางสาวณัฐสุรางชาภักดี แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหนองบัวลำภู ครับท่านถัดไปนะครับ นายชยาวิทย์ธาตุชัยนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้อำเภอนากลางนะครับ ท่านถัดไปนะครับ นางสาววันทิชาลีชมรัตน์นะครับ ผู้แทนพนักงานอำเภอนากลาง ท่านถัดไปนะครับ นางสาวธีรชยาสวรสนะครับ เกษตรอำเภอนากลาง ครับท่านถัดไปนะครับ นางกัญญนีแก้วกาท้องถิ่นอำเภอนากลาง ครับท่านถัดไปนะครับ นายพีรพลปนาวีนะครับ สาธารณสุขอำเภอนากลาง ท่านถัดไปครับ นายณัฐวัฒน์คิดนอก ปลัดอำเภอผู้ประสานงานประจำตำบลดงสวรรค์ นะครับ และก็ผมเองนะครับ นายปราบโพสีงามนะครับ เลขานุการคณะตรวจติดตามนะครับลำดับถัดไปนะครับ ก็จะได้ขอเรียนเชิญท่าน นายอำเภอนากลางนะครับ ประธานคณะตรวจติดตามนะครับ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์โครงการครับ ขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับ เรียนท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านและก็ท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านตลอดจน พี่น้องอสม แล้วก็ ชาวบ้านโนนธาตุนะครับ ทุกท่าน วันนี้
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองทุกบ้าน ทุกหย่อมบ้านเราก็ประชาสัมพันธ์ให้ลูกบ้านของเรานะครับได้ปลูกผักเพื่อจะลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน หมู่บ้านโนนธาตุพัฒนาเราก็ได้ประชาสัมพันธ์เชิญชวนอสมจิตอาสาประจำหมู่บ้านของเดือนเพราะ15 ค่ำเราร่วมกันทำบุญครับ บ้านผมก็มีครับ
บ่ตรวจบ้านเจ้าแล้วก็จิตงานที่สุดนี่เห็นเลยบ่
บ้านที่มีบุคลากรอยู่มีครับนายแต่บ้าน
เจ้าว่า100% เหมือนกัน
ครับ
สรุปร้อยหรือว่าร้อย
ร้อยครับนายครับยามิ
ฮะ
สุราเมรยมัชฌะปมาสถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาปรบมือให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้าน มักคำเดียวเลยนะเอาก็หมดเลยนะ เอาต่อบรรยายไป
ครับด้านจัดกิจกรรมทางพระพุทธ
นาสายา ปานิทังพุทธมังคลัง วิปติ ปฏิภาหายา สัพพสัมปติสิน
ทำไมถึงบอกว่าสีฟ้าเป็นสีของพระพันปีเพราะอะไร
การประเมินแล้วก็ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ตลอดจนพี่น้องชาวบ้านโนนธาตุพัฒนาที่เคารพทุกท่านครับ ผมชยาวิทย์ธาตุชัยผู้อำนวยการสกลอำเภอนากลางนะครับ หรือว่ากศนเดิม มาวันนี้ได้รับมอบหมายนะครับ ในการปฏิบัติงานจิตอาสาในหมู่บ้านของเรานี่นะครับ ซึ่งในตัวชี้วัดนี่ นะครับเขาจะบอกว่าปฏิบัติเป็นประจำทุกเดือนนะครับ อยากให้ทางจิตอาสาก็ได้
แต่ว่าวันพระ ก่อนจากวันพระทางอสมนะครับเพิ่นก็ได้ นะครับได้ทำความสะอาดทุกวันอังคารนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของทางอสมจิตอาสาเพิ่นนะครับทางบ้านโนนธาตุเพิ่นก็ไปทำความสะอาดก็อยู่ด้านวัดพระธาตุแสงธรรมทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและเก็บกวาดขยะทางเขารอบหมู่บ้านนะครับแล้วก็ บ้านโนนธาตุหลังใดที่
สกก็ดูแล ผมเองอยู่อาจจะอยู่ห่างไปหน่อยบ้านเลขที่195นี่ห่างจากนี้ไปประมาณ3 กิโลครับ วันนี้ถ้าท่านนายอำเภอว่างก็เชิญเยี่ยมก็ได้เพราะว่ามีควายงามให้ดูอยู่นะครับ ขอบคุณแค่นี้ก่อนครับคำถามแรก
หนึ่งบ้านโนนธาตุพัฒนานะครับก็คือ ห่างจากแหล่งน้ำนะครับห่างจากแหล่งน้ำการทำมาอาชีพนะครับสัมมาอาชีพต่างๆด้านการทำงานนะครับส่วนมากชุมชนบ้านโนนธาตุพัฒนานะครับไปทำงานที่จังหวัดอื่น จะเป็นหมู่บ้านที่บ้านว่าง
ปลูกเงาะอยู่ว่าบ้านเนี่ย
ครับเงาะดงสวรรค์ครับ เงาะดงสวรรค์เด็กบ้านนี่ครับปัจจุบันนี้ครับอยู่ในตำบลดงสวรรค์ของเรา
เงาะนี่มันออกมา
ออกมาประมาณเดือนพฤษภาคมได้จะเก็บ
สวัสดีค่ะแม่สวย
อ้าว มาลองนักไปรถ เด็กเนี่ย เอาบอกเพิ่น
ขึ้นครับ
แม่นี่เนี่ยแต่แม่น้อยเดียว
ไปไปไป
เวลาลง
เดี๋ยว
อีหยัง
ว่าจีกันดอกเจ้าหรือเบรกมือบ่เบรกมือเอามาเบิ่งหยังนี่
ครับเบื้อง โคกหนองนาครับ
ของไผล่ะ
ของอันพ่อจ้อยเกียรติแก้วครับ
ของนายยุทธ พ่อเสียยุทธ
คือได้ พัฒนาชุมชนก็เป็น โครงการเราเป็นเอามาลงนะครับ พ่อจ้อยเกียรติแก้ว
เงินบ่ เอาขึ้น โอ้ข้าง
ไหนคะ
ไปมันแก่แก่บ่
อันนี้น่าจะเป็นช่วงขนาดนั้น
ค่ะ
มาวันนั้นกระหล่ำเพียบเลยวันนี้กระหล่ำ
สวนมะม่วงเลย มะเขือยาว มะเขือยาว